ก็โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่าPet Simulator นั่นเองนะครับผมก็เป็น Pet Simulator แบบเวอร์ชั่นแรกนั่นเองนะครับผมทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่า อันนี้คืออะไรอันนี้ก็เป็นงานเปิดหน้านั่นเองนะครับผมจริงผมจะเปิดได้ประมาณ 1,000 sub นั่นเองแต่คิดไปคิดมามันก็นานอยู่แหละกว่ามันจะถึงนั่นเองผมก็เปิดแม่งเลยนะครับผม What the fuck? ก็วันนี้ก็จะมาแบบย้อนวันวานของเกมนะครับผมเกมที่ทุกคนเคยเล่นคือเป็นตำนานนั่นเองก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมก็เล่นบ่อยๆอยู่นะไม่ใช่ว่าเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยเนี่ยก็ดูเอานะครับผม ก็ใช้ได้แหละสำหรับแบบนี้แต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นแบบที่ดีนะครับผม แบบที่ดีนั่นเองดูดตังดีไม่ใช่ละก็แบบที่ดีอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ game pass ผมก็ซื้อไว้เยอะเลยแหละนะครับผมไหนวะ ซื้อไหนอ๋อนี่ไงมันจะขึ้นแบบติ๊กข้างๆเนี่ยนี่ครับผมนี่ผมก็ซื้อไว้เยอะเลยแหละ แต่ไม่ใช่อันนี้นะครับผมไม่ใช่อันนี้นั่นเองอันนี้แพงเกินนะดูจากราคาก็น่าจะรู้เลยว่าแพงทำไมอันนี้ก็แพงนะครับผมคูณ3ก็พันกว่า Robux นั่นเองก็ถือว่าแพงนะครับผม ก็ถือว่าแพงนั่นแหละ มี teleport นั่นเองเดี๋ยวเราจะ warp ไป world overworld 6นั่นเอง แต่ว่ามันตรงนี้นี่ก็มีกล่องยักษ์ นี่ตัวเดียว ฮะ คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้โหดสุดในเกมแล้ว <laughs> ตัวเลี้ยงแต่นี้โหดสุดในเกมแล้วนะครับผม นี่อันนี้เลย Dark Matter Dominus Q นั่นเอง โคตรโหด ตีดอกเดียวหาย ดูจากค่าพลังโอ้โห300 ล้าน ไม่ต้องแปลกใจนั่นเองเดี๋ยวเราขึ้นไปจรวดวันนี้มี2เกมนะครับผมที่จะมาย้อน โอ้ยบินมาเลยว่ะ สุดยอด ตัวนี้ก็มีกล่อง ยังไม่เคยได้ตัวนี้เลย ยังไม่เคยได้จริงๆนะ ดูแป๊บ เคยได้ยังวะ ไม่เคยได้อะ ไม่เคยได้ เดี๋ยว มีบันนี่แม่งหลุดมาจากไหนวะ ซึ่ง world แบบเรียกเป็น world แล้วกัน ก็เรียกเป็นพระจันทร์แล้วกันเนาะพระจันทร์ดวงจันทร์นั่นแหละก็มีกล่องสูตร epic อยู่นะครับผมก็เป็นกล่องนี้นั่นเอง กล่องสูตร epic นั่นเองเราก็จะได้แบบ moon ตรงนี้มานะครับ moon coin นั่นเอง moon coin นะครับผม ซึ่งในการตีหนึ่งครั้งก็เยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะครับผมซึ่งเสียงดังมาก ผมไม่ลดเสียงนะเตือนไว้ก่อน ดัง3 2 1ตูม ฮะ บอกละ ว่ามันดังนะครับ ดังโคตรๆเลยนี่มันก็จะปอนมาอีกนะครับผมเดี๋ยวเลือด นั่น เลือด5 5 5 5 5 5นั่นเอง แม่ตลกเลย ก็ epic ใช้ได้นะครับไม่ไม่เดี๋ยวหูดับ เดี๋ยวหูดับไม่เอา โลกต่อไปเป็นคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม Winter World เป็นโลกหิมะนั่นแหละ ไปเลย นี่นะครับเป็น map แบบสุดท้ายของ map นี้นั่นเอง เป็นโลกสุดท้ายของ map นี้นั่นแหละ ก็จะมีแบบ มีสิ่งของสุด epic นะครับผม มีสิ่งของสุด epic นั่นเอง แล้วก็มีรถลากแต่รถลากไม่ spawn นั่นเอง นี่มาแล้ว รถลากแบบ ไม่รู้จะบรรยายไงไม่โคตรโหดเลย900 ล้านมันน่าจะ 1,000 ล้านนะครับผม 1,000 ล้านนั่นเองโคตรเยอะไม่ใช่น้อยนะ ขนาด300กว่าล้านยังตีเอาไม่ค่อยอยู่นะครับผมต้องตีประมาณนาที2นาที3นาที4นาที เรื่อยๆนั่นเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะตีง่ายๆนะครับผมสำหรับ รถลากอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ speed คลิปนั่นเอง speed คลิปดีกว่าเนาะมันจะได้แบบ ดูง่ายๆเดี๋ยวมันไหลพรืดไปเลยนะไปกันดีกว่าครับผม มา ใกล้แตกละ อีก20 ล้านอีก เดี๋ยว ได้เยอะแหละเตรียมรับแรงกระแทกอ้าว โคตรดังครับผม ยังดังเลยดิ ผม spawn มาอีกแล้ว ไปเลย9 9 9 9 9 9 9นะครับโคตรเยอะ จังหวะนี้เยอะสุดๆหยุดไม่อยู่นั่นเอง
A few minutes later.
ก็เอาเป็นว่าสำหรับ map แบบย้อนวันวานสำหรับเกม Roblox ก็มีประมาณเท่านี้ดีกว่าเนาะก็เอาเป็น map เดียวแล้วกันนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนั่นเองและก็ขอบคุณสำหรับ800ผู้ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม See you again ครับผมบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ